สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อุ๋ยมารีวิวตัวเรดมอสนะคะ ตัวนี้ฮิตมากเลย คนกินเยอะมาก เห็นผลจริงด้วย นะคะ นี่ อันนี้ข้างกล่องอยู่ราคา 850 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นด้วย เนาะเดี๋ยวจะบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไร ตัวเรดมอสตัวนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะมีรหัสของพนักงานนะคะ รหัสที่เป็นสมาชิก นะคะ แล้วก็ชื่อเนาะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจจะซื้อของจากบริษัท Star Sunshine ผู้แนะนำให้สมัครสมาชิก เราก็ซื้อเป็นเซตนะคะ มันจะมีเซตเล็กเซตใหญ่ 15 กล่อง 75 กล่อง นะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากถ้าซื้อเป็นแพ็ค นะคะมาดูว่ากล่องจริงมันเป็นยังไงเห็นไหม มีพลาสติกซีลเรียบร้อย เห็นไหมคะ โลโก้ชัดเจนเนาะ นะคะ มีทุกด้าน รีวิวของจริงให้ดู เดี๋ยวกล่องนี้พี่จะเอามากินเองแหละ พี่ก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะรีวิวให้น้องๆดูหน่อยเนาะว่ามันเป็นยังไง นะคะ เห็นไหมเครื่องหมายชัดเจน มีที่ฟิล์มชัดเจน มีเลขที่อย.ชัดเจน นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบมีอะไรบ้าง นะนำเข้าจากที่ไหน ใครผลิต เขียนบอกเรียบร้อยเนาะ ลองเช็คดูนิดนึง ลูกค้าที่จะซื้อของนะคะ เช็คดูนิดนึงเพื่อสุขภาพของตัวเองเนาะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ